สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mamacooking สี่ห้าสองสี่ ครัวแม่บ้านต่างแดนอยากกินอะไรต้องลงมือทำค่ะ วันนี้เราจะมาแชร์สูตรวิธีการต้มน้ำสต๊อกหมูนะคะ ที่ทำง่ายๆใช้ได้ทุกเมนูค่ะ ต้มผัดแกงทอดนะคะ หรือว่าจะเป็นน้ำซุปราดหน้าอะไรก็ได้ค่ะ สูตรนี้นะคะจะเป็นสูตรที่คุณแม่นะคะ เคยใช้เวลาที่เคยเปิดร้านอาหารตามสั่งสมัยอยู่เมืองไทยค่ะ สูตรนี้จะทำง่ายๆนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ วัตถุดิบที่เราจะใช้ก็มีกระดูกเล้งนะคะ ประมาณ หนึ่งกิโลครึ่งค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ หลายๆน้ำเลยค่ะ แล้วก็จะมีเกลือป่นค่ะ เราใช้ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวประมาณ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ ตั้งน้ำประมาณ ห้า ลิตรค่ะ ใส่เกลือป่นลงไปนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว สามสี่ ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่กระดูกเล้งที่เราทำความสะอาดแล้วลงไปได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอน้ำเดือดนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ พอใส่เครื่องปรุงและเล้งแล้วนะคะ เรียบร้อยเราก็จะเปิดแก๊สแรงเลยค่ะ รอให้น้ำเดือดก่อนค่ะ หากเพื่อนๆต้องการทำทีละมากๆนะคะ เพื่อนๆสามารถเพิ่มสัดส่วนและน้ำขึ้นไปได้ค่ะ พอน้ำเดือดขึ้นมาได้ประมาณนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยนำทัพพีนะคะ ช้อนฟองด้านหน้าทิ้งออกไปก่อนได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆเบาให้ไฟอ่อนลงค่ะ แล้วก็ต้มไปเรื่อยๆประมาณ หนึ่งชั่วโมงถึง หนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะ ให้เพื่อนๆมาคอยช้อนฟองออกเรื่อยๆนะคะ ทุกประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ สูตรนี้เพื่อนๆสามารถต้มได้ทีละมากๆนะคะ แล้วเพิ่มสัดส่วน สามารถนำไปเก็บไว้ในช่องฟิตนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศค่ะ นำไปใส่ช่องฟิตนะคะ ใส่ถุงหรือว่าใส่บล็อกน้ำแข็งก็ได้ค่ะ เก็บไว้ได้นานหลายเดือนเลยนะคะ พอเพื่อนๆต้มมาได้ประมาณ หนึ่งชั่วโมงถึง หนึ่งชั่วโมงครึ่ง คอยทยอยช้อนฟองออกเรื่อยๆนะคะ น้ำซุปออกมาก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ น้ำซุปสูตรนี้นะคะ เพื่อนๆหากมีเวลาก็สามารถต้มต่อไปได้เรื่อยๆค่ะ สามารถนำเอาไปใส่ยำนะคะ ราดหน้า หรือว่าผัดต่างๆในหลายๆเมนูเลยค่ะ ก็เป็นวิธีทำน้ำสต๊อกง่ายๆนะคะ ที่เราใช้อยู่เป็นประจำค่ะ หากเพื่อนๆชอบนะคะ ก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ ทำได้ง่ายๆมากๆเลยค่ะ หากเพื่อนๆชอบวิธีทำน้ำสต๊อกหมูง่ายๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของช่องเราค่ะ วันนี้ช่อง Mamacooking สี่ห้าสองสี่ ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ